ผู้ฟังเอ๋ยนิทานไก่สีมวนจวนมอตอนที่จบซะแล้ว สาวข้ามลาหากบ่ตายย้อนว่าละมีทาน ปู่เจ้าพญานาคเล่าหากซอยไว้หากว่ามีมนไปเลยเห็นแท่บอลจริง บุญของนางหากมีหลายแท่แท่ยังข้างอยู่บ่ตายซะแล้ว จนว่านายทานนายดาบดอกไม้เห็นเลยได้ซอยชีวิตในตอนนั้นนางที่เป็นแท้ดอกจังใดคอยฟังไปตอนหน้าที่เห็นแท้ดอกบอนจริง นิทานเรื่องน้ำใจแม่ยาน้ำตาลูกสะใภ้ คำพอง พรวิเศษจัดเสนอพี่น้อง
เพื่อนให้เป็นดาวร้าย เขินอายทางว่าทาง กิริยาบ่เรียบร้อยยานเป็นปอยดาประจาน บนเวทีหรือว่าหันคือหน้าที่การแสดง ต้องพี่เพ่งไปตามบทบอลเพิ่นเขียนให้เรียนรู้ จำต้องอดทนสู้ เพื่อความมวลของคนดู บอกเคยปล่อยก็ต้องด่า ว้าวผีผีฮาฮาไปตามก่อนเพิ่นแต่งให้ที่หัวหน้าแต่งให้เป็น บอนในโกงเพิ่นคัดเป็นเพื่อให้เด่นไปตามบท ซ้ำว่าเป็นชูรส ใส่แกงให้นัวลิ้น ศิลปินก็คือดาม เสมอกันเดียวดัง เพื่อความมวลของแฟนฟัง ยังว่ายังก็ต้องถือนะ ตะเว้นคืน จางสิลง ในคืน นี้ รัศมีลูกสะใภ้คนสวยของแม่ย่า เป็นจังไหนลูกกำจัดเสียนน้ำออกจากอกไปแล้วพอใจบ่ลูกหล่ะพอใจบ่
คุณย่าคะคุณย่าค่ะ
ขา
รัศมีนี่ดีใจหลายหลายแล้วก็ภูมิใจ ที่มีคุณย่าที่เก่งที่สุดในโลกเลยค่ะคุณย่า
อ้าวก็รัศมีน่ะเป็นลูกสะใภ้สุดที่รักของแม่ย่านี่ค่ะ รัศมีอยากได้หยังแม่ย่าจัดให้ได้ทุกอย่างเลยค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้น่ะ รางวัลของคุณย่านั่นนะรัศมีบ่ลืม
<laughs> เรื่องบ่ได้ไปเด็ดขาดเด้แม่ย่าอยากได้แห้งแห้งรัศมีสิจัดให้แม่ย่าได้บ่ล่ะคะ
คุณย่าขาในโลกนี้นี่ สิเอาเดือนสิเอาดาวสิเอาอีหยัง รัศมีจัดให้ได้ทุกอย่างค่ะ
โอ้ยแม่ย่าเบาหอดเดือนหอดดาวดอก <laughs> ขอเพียงแค่
แค่
เศรษฐีอำนาจพ่อของเธอน่ะ ให้แม่ย่าเด้อ
คุณย่า
ขา
สิเป็นทั้งแม่สิเป็นทั้งย่าเลยบอกคะ
เอา 2 in 1 สิคะคุณลูกสะใภ้
ยินดีรับคุณย่าเป็นคุณแม่ในผู้เดียวกันค่ะคุณย่าค่ะ คุณย่าค่ะ
ค่ะ
ลูกหมีดีใจหลาย ที่คุณย่าซอยลูกหมีกำจัดเสียนหนาม
แต่ว่าลูกหมี รัศมีจำได้บ่ ห้ามปากไปปากมาเด้เรื่องนี้เรื่องที่เฮาไปฆ่า ที่คำลานี่มันเป็นความลับสองคนเด้ ของเฮาสองคนห้ามไปเด็ดขาด
แม่ครับแม่
เอ้า
โอ้ยโอ้ยเนาะ
แม่นหยัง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 
ทหารมาบ้านเขาครับแม่
หน้าตื่นตาตายแท้
แม่นหยัง
มาถามหายายมุกดา กับคุณรัศมีมาสั่นครับแม่
โอ้ย
เอา
ทหารมา ทหารไปบอกเขาว่าแม่บ่อยู่
ไปพี่หมีกับ
ไปบอก
บอก
พายุ
เขาว่าแม่บ่อยู่
จังไหนแม่
พี่หมีกับพายุกัน
ไปบอกเขาว่าแม่บ่อยู่บ้าน
เพิ่นมาเหรอแม่แม่ออกไปหาเพิ่นได้เป็นหยังแม่
ไปบอกเขาว่าแม่บ่อยู่ ทหารมา
แม่ครับ
ทหารมา
บ่ท่านหรอครับแม่เพิ่นเขามาในเฮือนแล้วเขาแล้วแม่
ยายมุกดาอยู่บ้านบ่เนี่ย
อ่ะ โอ้ เออ โอ้ ปัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปยังกันค่ะ
ไปยังค่ะ
นี่บ่ยายมุกดา นั่นก็คือ รัศมีแม่นบ่
แม่น
แมนค่ะ
ค่ะ
เอ้าคุณคือรู้จัก คุณคือรู้จักซื้อเฮา อ่ะ มันอาจจะมีมุกดาหลายมุกดาก็ได้อาจจะมีหลายรัศมีก็ได้คุณอาจจะมาผิดบ้านแล้วนะมะ
คุณย่าคะ มาผิดบ้านแล้วมั้งคะ
แมน ไปเลยบ่แมนรัศมีบ่นั่นบ่แมนมุกดานั่นคนละบ้านแล้วเขาผิด
มันสิผิดจังไหน เจ้าบ่รู้ตัวเลยติว่าเจ้าน่ะมีความผิดยายมุกดา
เฮ้ยความผิดอีหยังกันอยู่บ่ยามาผิดบ้านแล้วยังสิบ่ย้อนความผิดให้เขาอีก
หยุด บ่ผิดดอก นี่ละยายมุกดา แม่ของลูกน้องพวกคอย
ผู้ใดไปเป็นลูกน้องเจ้า
ผู้ใด
ฮะ
บอกไปเลย
วันลบเป็นเด้
อันแสดงว่าเป็นเจ้านายวันลบบอกค่ะนี่
แม่นครับ
แมน
อันมาอันใดกันคะ
<laughs> เดี๋ยวนี้เจ้านั้นมาคันได้รู้ตัวว่าเจ้าน่ะมีความผิดยายมุกดา
นี่แหละคอยจะเถียงอยู่ตลอดเลยว่าคอยบ่มีความผิดเจ้าก็ไม่ยัดเยียดความผิดให้คอยคอยผิดอีหยังคอยผิดอีหยัง ฮะ
เจ้าอยากรู้ความผิดเป็นบ่ เมื่อวานนี้เจ้าไปน่ะไปฟังโขงน่ะเจ้าไปสามมาสอง
ไปสามมาสอง
<laughs>
ไปอีหยังไปใส่กันคอยขึ้นอยู่บ้านเบิดมือเหมือนเป็น
แม่นคุณย่า
ความผิดของเจ้านั่นก็คือข้อหาพยายามฆ่าคนตาย
พยายามฆ่าคนตาย
แมน
มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้
พ่อแม่นค่ะ
นี่ถ้าว่าเสือถามลูกชายฉันเบิ่งก็ได้
ถามเอาบ้างค่ะ
นพพลแม่อยู่บ้านตลอดอยู่แม่นบ่เนาะลูกเนาะ แม่บ่ได้ไปใส่แม่อยู่บ้านตลอดเป็นพยานให้แม่แน่
แม่ครับ
เป็นพยานเนี่ยเอา
เมื่อคืนนี่ แม่กลับบ้านมาตอนไหนครับแม่
3 ทุ่ม
แม่ สี่ 3 ทุ่มไหนจังไหนนกพ้นมาถามแม่อยู่เบิดคืน
เอา อันแม่อาจสิอันแม่เบิ่งนาฬิกาผิดก็ได้
ยายมุกดา เจ้าอยากรู้บ่ว่าเจ้ามีข้อหาคดีฆ่าคนตรงใด
มันไปฆ่ากันตรงใดฉันบ่
อ๋อ
นี่
เคยไปฆ่าไผจะได้สิมายัดเยียดข้อหา ฮะ อยู่มายัดเสียหา
หลักฐานพยานมีบ่คะ
มี
อยู่ใส
อยู่ไส
นี่ พยานหลักฐานมีพร้อม
ครับ
นายเว้นเว้าให้เขาฟังเบิ่ง
คือตอนนี้เนี่ย ลูกสะใภ้เจ้าเนี่ย นางคำลาเนี่ย รักษาตัวอยู่โรงพยาบาล เขาว่าเจ้าน่ะสู้เขาตกน้ำแม่นบ่สีขาเขา
มันจะมาได้ยังไงนี่ว่าฉันผลักมันลงแล้วจมน้ำตายไปบ่แห้งแล้ว
ยายมุกดา เฮ็ดจังไดเจ้ากระดิ่นบ่หลุดดอก
เป็นน้ำมึงละ
มีความผิดแน่นอนเลยเจ้านะ
ของมึงน่ะมึง
ในที่สุด
มึงมึงละ
เขาก็เปิดปาก
มึงเป็นคนวางแผนแมวไว้
มึงอะละมึงอะละมึงอยากได้ของไหลมันบอกกูจะจัดให้มึงตัว แต่มึงอยากไปพ่อกูนะเด้เอ้ากูกระจัดให้มึงก็กันตัวเอามึงเป็นคนวางแผนแมวไงมึงนั่นล่ะมึงนั่นล่ะ
หยุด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  หยุดเถียงกันเดี๋ยวนี้ ถ้าไปเถียงกันอยู่โรงพักอย่างเดียวเลยไปโรงพักเดี๋ยวนี้
นพพล นพพลซอยเมียเนี่ยเมียบ่อยากติดคุก
แม่ครับ
เมียบ่ได้เมียบ่อยากติดคุก
เรื่องนี้นะนพพลซอยแม่บ่ได้อีหลี ในเมื่อแม่ทำความผิด ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
นพพลซอยเมียเนี่ย
นพพลซอยบ่ได้อีหลีครับแม่
นายเวน
ครับ
ไปจับรัศมีเดี๋ยวนี้ เร็ว หาบ่ต้องให้เลยนะ ไป
ไปว่ากันอยู่โรงพัก
นี่ละพี่น้อง ในเนื้อหาของนิทานเรื่องนี้ มีคติสอนใจ สอนให้คนรู้บุญรู้คุณ รู้บาปบุญคุณโทษ สะท้อนสังคม อิจฉาริษยา โศกเศร้าปะปนกันไป ค่ะนี่ละพี่น้อง ลูกหลานทีมงาน ชาวคณะคำพองพรวิเศษ ฝากเป็นคติสอนใจ แนวใดดี ขอมอบเป็นความสุขกับพี่น้อง แนวใดบ่ดี พวกลูกหลาน ขอรับเอาถือว่าเป็นการแสดงเด้อพี่น้องเด้อ
และก็ฝากติดตามผลงานการแสดงของลูกหลานด้านหน้าเวที ฝากติดตามผลงานทางช่อง ลั่นทุ่งทีวี กล่อง PSI กดหมายเลข96 กล่อง GMNZ กดหมายเลข115 และก็ขอกราบขอบพระคุณ เฮียพีรพล และสวัฒนี ร่วมถึงบริษัทโรดมีเดียแอนด์เอนเตอร์เทนเมนต์ ที่ให้โอกาสลูกหลานหมอลำคำพองพรวิเศษ หมอลำวงน้อยๆได้ฝากผลงานการแสดง และลูกหลานขออำนวยอวยพรให้ผู้ที่รับชม จงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒมงคล ตลอดไป ขอบคุณครับ
เอาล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 าทีเอาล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 าทีขอให้โชคดีเถิดนะแฟนจ๋าเสียงจากหมอลำมานา เสียงจากหมอลำมานาโชคดีเถิดนาแล้วพบกันใหม่ถ้าหากถูกใจก็ขอขอบคุณถ้าหากถูกใจก็ขอขอบคุณท่านไกลท่านไกลกันแล้วท่านไกลท่านไกลกันแล้วเฮือแจวเข้าตาฟังดอกสมัครละมาละไกลจากต้นจากต้นหรือจากต้นจากต้นบ่มีได้แม่นกินหอมโอ้ยนั่นละนาเพนวลนวลนาละนาเพนวลนวลนาคำพองขอลาไปแล้วคำพองขอลาจะไปแล้วจะไปแล้ว